ทุกคนไม่ต้องกด subscribe เป็น 50 ปีเลยนะ โอเคไหม
ทำไมอะ
ก็ไม่ตดเสียวายุอีกแล้ว
แม่ไม่ได้ตดใส่วายุ
แม่ปุ้ยอันนี้ดูของกินนะ
เออของวายุนั่นแหละ ทุกคนแย่งกันกินไข่แหละ อ่ะเดี๋ยวก็ตกลงไปอีก
ไม่ ทุกคน ห้ามกดไลค์ให้แม่เป็น 1,000 ปีเลยนะ โอเคไหมแม่ตดให้วายุอีก4 ครั้งแล้วเนี่ย
ก็แม่ท้องอืด
สวัสดีครับวันนี้เรามากินไข่ฮัง ฮังเป็นรอบที่10แล้วนะครับ ไม่รู้จะกินเยอะไปอะไรตั้งเยอะ
เอา ก็ชอบกินไง สมัครเก่ง มาแม่แกะให้ โอ้ มีน้ำมันด้วยนะนี่ มีน้ำมันด้วยทุกคน ชิมไหม แม่จะให้ชิม
ไม่กินนะ
ยุลองชิมแม่อยากให้วายุชิมเหมือนขนมเลย ได้กินหรือเปล่าเมื่อกี้นะ ลองสดนะ
เท่ากับสาหร่ายแห้ง เหมือนกับกำลังกินสาหร่ายแห้งอยู่เลย เหมือนกับ
เหมือนสวรรค์
เมื่อไหร่เต่าฟางเนี่ย
อ่ะฟัง
มันเหมือนกับอายุกำลังกินสาหร่ายตากแห้ง
อ๋อกลิ่นมันน่ะเหรอ
ไม่ใช่
อันไหน
ที่วายุกินเข้าไปน่ะ มันเหมือนกับวายุกินสาหร่ายตากแห้ง แม่อันนี้ของวายุนะ
ก็นี่ไงจะให้ซดไงมัน
ก็แม่มัวแต่ให้กินน้ำซุปอ่ะ
เอาก็มันอร่อยไงก็อยากให้กิน
ก็กินไปคำหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอกก็ยังจะเอาอีก
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้วายุกินก่อน อ่ะ มันจะมีเปลือกมันด้วยนะ
เอาเปลือกมันออกหน่อยสิ
เอาก็กินแต่ข้างบนไงแล้วไม่ได้กินข้างล่าง
ถ้าเกิดวายุไปกัดตรงนี้ล่ะ
ก็เคี้ยวไปเลยสิ
เคี้ยวเหรอ
ว่า
ไม่เอา เขาบอกว่ามันมีอุจจาระติดอยู่
เขาล้างแล้ว
ล้างเนี่ยแต่ว่าทำไม มันมีอุจจาระติดอยู่
อุจจาระตรงไหน
มันจะเล็กเท่าอะตอม
ฮะ
เท่าอะตอมเลย
อะไรคืออะตอม
ก็สิ่งเป็นตัวเล็กไงใช้กล้องจุลทรรศน์ก็ยังไม่เห็น
เอาออกมานี้แล้วกันนะ โอ้โห
แม่ปุ้ยกินข้างในนี้เลย
ครับอายุจะจิ้มไหมเอาช้อนไหม
จิ้มโอ้ยมือนี้มือ
ล้างมือหรือยัง นี่ค่ะทุกคน ให้ลูกชายกินก่อนเลย
ให้ยูกินนะ
ลูกชายกิน
วิจานสวยจัง
อย่าจิ้มเยอะนะมันเผ็ด กินเลย รสชาติเป็นไง
อร่อยมากอร่อยกว่าไก่
อร่อยกว่าไก่เหรอ
ใช่
อร่อยกว่าไก่ KFC เหรอ
เหมือนกับอายุกิน มาม่าเผ็ดเกาหลีแล้วก็ ไก่ KFC พร้อมกันแล้วก็กินพร้อมกันแล้วก็กับสาหร่ายตักแห้งแล้วก็ชูชีอ่ะ อร่อยมาก
ไม่ต้องมันจะหก เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ อันนี้คือลูกเขานะคะทุกคน ตัวเล็กกระจิตเดียวเองค่ะ
ขอดูหน่อย เงียว เย้
ตัวเล็กกระจิต
อันนี้ยูขอกินนะ
ครับ แต่ก่อนให้กินบอกว่าอีอี เดี๋ยวนี้ล่ะ อร่อย ใช่ไหม
ไม่เกลียดแหละ
ไม่เลยนะ
ไม่เกลียด
ไม่รังเกียจ
ไม่รังเกียจ
เผ็ดไหมน้ำจิ้ม
ไม่เผ็ด ขุด ยูขอใส่แม่ได้ไหม
ไม่เลยไหมคะ จะมาขอกิน
ไม่ยูจะกินให้
บอกว่าจะทำให้
ยูจะกินแล้วเนี่ย เดี๋ยว ทุกคนอย่ากดไลค์ให้คลิปแม่นะ
<laughs> ทำไม
ห้ามกด subscribe ด้วย
ทำไมล่ะ
แล้วก็ห้ามกด subscribe ทั้งวันเลย แม่ตดใส่อยู่อ่ะ
<laughs> แม่หยอกเฉยๆ อ่ะรีบกินสิกินโชว์เร็วๆ เดี๋ยวลูกนี้แม่จะขอกินนะลูกเนี้ย
โอ้ย
อ้าวอ้าวเผ็ดเกินไปแล้วมาแม่ทำให้ ปล่อย โอ้ย เผ็ดแล้วเนี่ยเห็นไหม หรือจะเอาลูกใหม่
เอาลูกนี้แหละ
อ่ะ กินเอง กินโชว์เลย โอ้คำใหญ่เลย ซดน้ำนี้เข้าไปไหม จะได้ไม่เผ็ด เอามือลงหน่อยแม่เคือง
อร่อยนะทุกคน
อร่อยแค่ไหน
อร่อยที่เพิ่งเล่ามาเมื่อกี้เลย
ลืมละ
อร่อยกว่าที่วิวเล่ามา อร่อย อร่อย
อร่อยกว่าไก่ KFC เหรอ
เผ็ดเท่าผงมาม่าช้างน้อย
แปลว่าไม่เผ็ดมาก มันจะหกใส่ห้อง นี่นะคะทุกคน คำนี้เดี๋ยวแม่จะเป็นคนกินเอง ไข่เขาสวยมาก อร่อยจริงๆเนาะ
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ จิ้มจิ้ม
เดี๋ยวแกะให้ไปดูอีกก่อน เดี๋ยวชิมดูฮะ
ยูหิวจะหมด ยูจะหิวอดใจไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เร็ว โอ้ แม่มันมีเปลือก ซดน้ำเลย นี่อะไรอ่ะ
สดไหมล่ะ
ไม่กินตัวอะไรอ่ะ
ตัวมันนั่นแหละ
โห เห็นปากมันด้วย แล้วไปดูปากมันเล็ก มาก
นี่ทุกคน เล็กมาก เดี๋ยวให้กินทีละครึ่งนะ มันจะใหญ่ไป
งั้นเราครึ่งกัน ทุกคนไม่ต้องกด subscribe เป็น50 ปีเลยนะ โอเคไหม
ทำไมอะ
ก็ไม่ตรวจเสียวายุอีกแล้ว
แม่ไม่ได้ตดใส่วายุ
แม่ปุ้ยอันนี้ดูของกินนะ
เออของวายุนั่นแหละ ทุกคนแย่งกันกินไข่แหละ อ่ะเดี๋ยวก็ตกลงไปอีก
ไม่ได้ตก
อ่ะเร็วๆ ห้ามกินเยอะนะโอเคไหมเดี๋ยวมันจะเวียนหัว กินอีกลูกหนึ่งก็พอ เดี๋ยวเขาบอกว่ามันจะเรียนปึก มันจะเป็นเด็กโง่จะกินไข่ฮ้างฮังนะ เข้าใจไหม เอาอีกลูกหนึ่งใช่ไหม กินอันนี้ก็โง่ไปแล้วเนี่ย
ไม่ของยูนะ
ฮะ
อันนี้ของยูนะ
อย่าเคาะ เผ็ดหรือเปล่า อะไร ไม่ เอาใส่เหมือนเดิมสิ
ยูใส่ไม่เป็น เดี๋ยวใส่ให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดมือก่อน โอ้ยเดี๋ยวนะยูอย่าเพิ่งพูดเลยนะ
ทุกคน ห้ามกดไลค์ให้แม่เป็น 1,000 ปีเลยนะ โอเคไหมแม่เจอให้ไปยุอีก4 ครั้งแล้วเนี่ย
ก็แม่ท้องอืด เอาใส่ไม้สิมาเอามาให้แม่ใส่มาใหม่
ไม่ยุจะใส่ไม่ยุจะกินอยู่
ดึงออกทำไม เอานะ เดี๋ยวให้ลูกชายกินก่อน
ลิ้นชา
เอาลิ้นชาละเห็นไหมกินเยอะเกิน
เดี๋ยว
พอละ กัดเนี้ย นั่งดูแม่กินเห็นไหม
ยังพอละ
ไปดูเมะสิเมะเข้าห้องหรือยัง อาจจะไปแล้วเหรอ ถ้าจะไปน่ะลาก่อน
ทุกคนไม่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่อัดคนเดียวไปก่อน
แล้วจะมาอีกไหม
ไม่
สวัสดีครับสิ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
เปิดประตูดูเมะสิเมะไปหรือยังเมะเข้าห้องหรือยังเมะนั่งคนเดียว
ไม่รู้กลัว
มีเมะไหม
วายุ เจอหน้าผี
ฮะ
หน้าผีมันโผล่ขึ้นมาในสมองวายุ
โอ้ย แล้วเมะนั่งอยู่ไหมน่ะ
ไม่รู้ ยุลืมแล้ว
ก็ดูแต่หนังผีอ่ะมันก็กลัวแหละ มาค่ะทุกคน เราจะมากินต่อจากลูกชาย
ยูดูการ์ตูนแล้ว
อ่อนนุ่มมาก
ยูดูการ์ตูนแล้วนะยูไม่เปิดเสียง เนี่ย
เปิดดูสิ
ยูกลัว
เอาปิดไฟแล้วเหรอ
เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาปิดไม่รู้เห็นมืดเต็มไปหมดเลย
แสดงว่า มีเข้าแล้ว ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ อร่อยแบบอร่อยอร่อย
รีบอ่านหน่อยโยอยากเปิดแบบเสียงแล้ว เนี่ยมีสต็อปได้เลยเนี่ย กินข้าวนี้เสร็จก็ปิดคลิปเลยนะ แม่ กินคำนี้เสร็จปิดคลิปเลยนะ อ๋อ ไม่รู้อยากฟังแบบมีเสียงแล้วว่า
เงียบๆก่อน
ก็ได้
ไข่พี่เขาล้างสะอาดมาก
ขุดเร็วๆ
ลูกสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคน หมดละ ก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปุ้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ